เนี่ย อัปเดตสถานการณ์ เมื่อกี้ จากที่เอาไว้ตรงนู้นนะ ย้ายมาไว้ตรงนี้ มีการ เอามาลองวางดูว่า จะลงดินอะไรจะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ก็ เนี่ยเอาตะไคร้มาไว้ริมๆเนี้ย ตะไคร้ข่า จะได้ คุมดินไว้ ดินจะได้ไม่ไหล แล้วก็มันใกล้น้ำมันก็น่าจะโต เอามะนาวเอามะละกอมาวางไว้แถวนี้ ให้มันกลุ่มๆไว้ดูกัน ลองวาง คร่าวๆดู ว่า น่าจะดี ขึ้น ก็ย้าย พวกขอบๆมาเดี๋ยวก็จะเริ่มย้าย ขยับขยับขยับไปเรื่อยๆก่อนจะลงดินเนี่ยจะเริ่มขยับ ต้นไม้ออกมาเรื่อยๆ ไอ้พริกตรงนั้นไม่ตาย เนี่ยอยู่ปลอดภัยดีสดชื่น ก็เลยสงสัยจะโดนแดดเยอะตรงนู้น ตรงนี้เดี๋ยวก็คงขยับ ทั้งหมด ขอบๆนี่น่าจะ เหลือไว้บางอย่างพอ ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ทำใจไม่ได้ก็ รดน้ำ